โอเค โอเค ในที่สุดเราก็เจอเนื้อเรื่องแล้วนะฮะ โดยการเราทำเอ่อ quest เสริมแล้วก็เออเนี่ยให้ตรงเนี้ยมันถึงสิ้นสุดตรงนี้ ใช่ แล้วก็เช็ค on เนี่ยมันจะขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้เลย โอเค ก็ไล่หาตั้งนานว่าไปไหน อืม เดี๋ยวเราเป็นของครบยัง โอเค ก็น่าจะเอาเซตนี้แหละ เพราะมันเอ่อ swim speed ว่ายเร็วอยู่ว่ายเร็วมาก อืม โอเค ไปเผื่อเจออะไรดีๆ อย่างเนื้อเรื่อง เฮ้ย เรื่อง เรียบร้อย ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว
Pete has a new boat, and from the looks of it, there are several features probably not legal for civilian use.
โอ้เรือ ลำใหม่ของมันนี่หว่า ว้าว เหมือนหัวรบนิวเคลียร์เนาะ
So you found me. So what?
มีกรงเต็มหมดเลย
Pete, I, I don't know what all this is, but you're scaring us.
<laughs> What you gotta be scared about? You a shark?
Uh, Pete, I don't want to, but I, I think we need to get the police, maybe the Coast Guard involved.
You think I'm crazy?
เฮ้ยเฮ้ย
No,
ดุดันจัง วะ
I'm the most sane man you ever seen. Look, I didn't get here easy. But when some, some shark take everything I got, I give her the same chance she gave my boy. None! Now get the f off my boat before I kill you too. The f I say!
เอาถูกกล้องทิ้งเฉย ออกเรือแล้วด้วย
Hope you got a hunger on! We serving shark etouffee tonight!
เหมือนนักตากล้องน่าจะห้ามหรอโอ้
Pete has built an impressive battleship, but will it be enough to endure the prehistoric might of a mega shark?
หืม เมกา ชาร์กปะทะพี ที ห้าสอง สอง เดี๋ยว เอ้ย เอาจริงดิ จะจบตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห ไม่ต้องรอไปถึงแมปนั้นแหละ เนี่ย มาจบตรงนี้เลย ได้ จะจบด้วยก็ได้ ปะโถอ่ะเตรียมใจก่อน อุตส่าห์อุตส่าห์โอเค ของพร้อมทุกอย่างพร้อม ไป ถึงจุดสิ้นสุดแล้วระหว่าง เรากับพีเจ้าชื่อพีตัว <laughs> เดี๋ยวก่อนก่อนไป ยิงฉลามเอาเลิกเอาชัยกัน มา มาเจอกันเลย
Hello there, girlie. As you can see, I came prepared today.
อืม อืม ดูดิโอ้ มีสายฟ้าด้วย
I'ma fix you up real pretty.
อู้
Gonna hurt you bad.
เอ้ย เอ้ยโอ้หลบได้ อ๋อ จะหลบมายิงมัน ยิงสายฟ้ามันก่อน เออ นี่แหละ
Mounted on my wall.
อย่างนี้ต้องหลบโอ้โห ง่ายจังเลย นี่ ไปหัด
We got a problem.
ขว้างมาแล้ว เปิดอัน ติบ้างแหละ
And we look at the size of her.
เออ อ๋อ ยิง ปัง โอ้ โอ้ ยิงไม่นี่ จะได้เป่าให้กระจุยเลย
Fine will.
โอ้ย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 จรวดโดน นี่ เรามีจรวด นี่ มาเลย มาเลย
This about the end for you.
เอ้ย อ้าว ระเบิดไปแล้วเหรอ งงละ โอ้ย เจ็บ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 
I will chum y'all up.
<laughs> ลวงเต็มเลย ยิงมัน นั่นแหละ อ้าว อะไรวะ
Need reinforcements. Don't drag ass now.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
We back up.
ลืมเปิดเสียงหรือเปล่าว่าทำไมมันเสียงมันอู้อู้โอ้โห ไม่มาเลยอะไรวะ สามแหละ อันนี้น่าจะ ไป ก็ว่าทำไมเสียงมัน ไม่มีเสียงเราทึกอะไรเลย มาดิ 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 มา มา ศึกสุดท้ายแล้วมา เร็ว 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 โอ้ โอ้ รู้สึกคล่องตัวเยอะมากเลย
Somebody get down there.
สโลไปสิจ้า หลบหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปจัดการไอพีชเลยก็ได้นะ โอ้ย สายฟ้า มีสายฟ้ามา อือหือ ชิบหายแล้ว
Damn shot.
เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน จรวดมาแล้ว เอ้าพิษยิงพิษ <laughs> ยิงหัวมันเลยไม่ต้องยิงแล้วใส่ฟงสายฟ้าเนี่ย ยิงมันเออนั่นแหละยิงมันอีกลูกเดียว อีกลูกนึงจะพังแล้ว เรียบร้อย มันง่ายจังวะ อืมเทไหมเราเทไหมเราเทไหมเรา
You, the last thing I do.
เฮ้ย ตายแน่ตายแน่ เดี๋ยว
Laissez le bon temps rouler.
ว้าว เอ้ย เฮ้ยตายคู่อ่ะ
I suppose there's a lesson to be gleaned here.
เอ้ย
Something about how the increasing commodification of the natural world has placed humans on a collision course with an environmental apocalypse.
โอ้ผิดคาดนะเนี่ย
But this is a basic cable show where people tune in to watch sharks kill people and people kill sharks. So until next fishing season, this is Maneater.
โอ้ผิดคาด ตายคู่ครับท่านผู้ชม ก็ สมเหตุสมผลไหม <laughs> ก็สมเหตุสมผลแหละ คือถ้าไม่ตายคู่อย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีแบบเพื่อนพีทมาฆ่าต่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความแค้น ไม่จบไม่สิ้นสักที ตายคู่มันก็โอเค จบไปแล้วนะครับกับเกม Maneater เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามซีรีส์ฉลามเดือดนะครับ ก็ถ้า มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยที่นี้ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้แปลภาษาอังกฤษตรงตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สรุปเป็นเรื่องคร่าวๆเอาแล้วกัน นะฮะ ซื้อได้นะครับ ซื้อมาเล่นได้ทุกคนนะครับสนุกอยู่สนุกอยู่ เอ่อส่วนผมนี่ก็จะไป ไล่เก็บ พวกแมปต่างๆให้มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้อ ดี แอล ซี มาเล่นอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม แล้วก็ อาจจะนานไปนิดนึงกว่าจะเล่นจบอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีเวลาไงมีเวลาก็เล่นให้จบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคก็ จบละ ก็จบกันไปที่เท่านี้ดีกว่านะครับ แล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะครับเกมอะไร เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะฮะ โอเควันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ บ๊ายบาย เจอกันเกมหน้าครับ เจอกัน
Hi, my name is Trip Westhaven. Recently, I produced the television nature series, Maneater. Over the course of filming, our cameras witnessed unprecedented displays of evolution, strange mutations never before observed by the human eye. When I spoke to a prominent marine biologist, she claimed it was due to Port Clovis's extreme levels of radioactivity and industrial effluent. But I couldn't shake the feeling that she was merely trying to placate me. What did she really know? And why wasn't she telling me? Then, as if the stars had all aligned, a former Q-level security specialist sat down next to me. What he told me would haunt me for the better part of a year and lead me back to Port Clovis on a dangerous journey through dark secrets, government cover-ups, and a clandestine cabal of extraterrestrial elites single-mindedly determined to enforce their will on humankind. Come with me on a quest for the truth. Truth Quest.